ผู้สูงอายุใหม่ล่าสุดวันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด ผ่านครบทุกข้อนี้ ได้เงิน หนึ่งพัน บาท ดูเลยใช่คุณไหมที่ได้เงิน ล่าสุดเลยครับในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด หากว่าคุณเป็นคนที่ผ่าน ครบทุกข้อในคลิปนี้ ก็รับเงินสด หนึ่งพัน บาทไปเลย รัฐสนับสนุนให้คุณครับ อันนี้ก็คือเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้สูงอายุในเมืองไทย โอเค เรามาเริ่มกันเลย ข้อแรกครับคือคุณจะต้องมีสัญชาติไทยครับ และมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากและผมก็บอกมา อยู่นะครับว่า ตลอดว่าสำคัญ เพราะว่าหากว่าคุณเนี่ยไม่ใช่ผู้สูงอายุครับ รัฐเนี่ยยังไม่สนับสนุนเงินคุณนะ คุณต้องเข้าใจนะครับ เพราะว่ารัฐเนี่ยเขาต้องการที่ถึงแม้ว่าประชาชนคนไทยตอนนี้ทุกคนเนี่ยเราจะเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุ มีคนเกิดน้อยในประเทศไทยนะครับ ตามข้อมูลสถิตินะครับ แต่อนาคตอาจจะมีคนเกิดมากขึ้นก็เป็นไปได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการที่คุณเนี่ย มีสัญชาติไทย มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปครับ รัฐก็เลยต้องการสนับสนุนในกลุ่มตรงนี้ นั่นเอง ดังนั้น มีสัญชาติไทยอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจะได้เงินครับ สิ่งนี้สำคัญมากๆครับ โอเค แล้วก็สิ่งที่สำคัญต่อไปก็คือข้อที่สอง คือต้องเคยไปลงทะเบียนรับเงินผู้สูงอายุ ซึ่งเงินผู้สูงอายุตรงนี้คือเรียกว่าเงินเบี้ยผู้สูงอายุ เป็นเงินสวัสดิการที่ภาครัฐ สนับสนุนคุณภาพชีวิตให้ผู้สูงอายุ ที่ต้องการความ รับเงินตรงนี้นะครับ ซึ่งคุณสามารถไปรับได้ สามารถไปลงทะเบียนได้ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย นะครับ เพียงคุณอายุตามเกณฑ์นั่นคือเป็นผู้สูงอายุนั่นเอง เราต้องการช่วยคนกลุ่มนี้พูดง่ายๆ เขาก็เลยต้องการให้คุณไปแจ้งความประสงค์เพื่อรับเงินนะครับ ไม่ต้องเขินอาย ไม่ต้องอะไรครับ คุณสามารถรับเงินตรงนี้ได้ อย่างน้อยเนี่ยก็จะเป็น คือผมฟังจากพี่หลายๆท่านนะที่รับเงินตรงนี้นะ เขาบอกว่าเอาเงินตรงนี้เนี่ยมาเก็บเป็นเงินออม ให้ลูกหลานก็ได้ คือ ได้หมดครับ ถึงแม้คุณจะสบายอยู่แล้วก็สามารถรับเงินตรงนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นสวัสดิการที่คุณเนี่ยควรจะได้รับนะครับ ผมใช้คำนี้นะ เป็นสวัสดิการที่ประชาชนคนไทยคุณควรได้รับ นะ มันเหมือนเป็นการที่คุณเนี่ยใช้ชีวิตมาตั้งแต่เกิดนะครับ จนถึงอายุนะครับ หกสิบ ปีขึ้น รัฐก็คุณจ่ายภาษี คุณช่วยประเทศ คุณทำอะไรมากมายเนี่ยมาเพื่อประเทศแล้ว สิ่งต่อไปประเทศก็ช่วยคุณนะครับ ก็อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งเล็กๆน้อยๆที่รัฐช่วยคุณเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ จริงแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องนะที่รัฐช่วยเรานะครับ ทั้งหมดเนี่ยณปัจจุบันครับมีการสรุปออกมาทั้งหมดมี สิบสาม เรื่อง นะครับ อ่าคลิปนั้นเนี่ยผมก็ทำเอาไว้ สามารถไปดูได้นะว่า สิบสาม เรื่องที่รัฐเขาช่วยคุณเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวฟังคลิปนี้ให้จบแล้วหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นต่อได้นะครับ อ่ะตรงนี้คุณต้องได้เคยไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อย และผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ หากคุณลงทะเบียนนะครับ ไม่เรียบร้อยนะครับ ก็จะยังไม่ได้ ต้องลงทะเบียนให้ผ่าน ถึงจะเรียบร้อยนะครับโอเคถ้าคุณสงสัยนะว่าลงทะเบียนอย่างไรเนี่ยพิมพ์บอกกันมานะบอกกันมาได้เลยว่าผมอยากจะรู้ฉันนะอยากจะทำให้แม่ทำให้พ่ออะไรเงี้ยหรือว่าจะทำเองนะครับ คุณพิมพ์บอกผมมาหน่อยผมอยากจะทราบครับว่าคุณอยากจะรู้ไหมผมจะได้ส่งวิธีการลงทะเบียนให้กับคุณ เพราะว่าหากคุณไม่บอกเนี่ย ก็จะไม่ส่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมัน ข้อมูลมันจะเยอะเกินไปนะอ่ะ ถ้าคุณต้องการอยากรู้วิธีลงทะเบียนพิมพ์บอกมาหน่อยครับว่าอยากรู้วิธีการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุผมจะได้ส่งวิธีการลงทะเบียนไปให้คุณก็ไปดูเพราะผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วล่ะแต่เผื่อคุณหาหาไม่เจอไงก็ ดูตามคลิปนั้นได้นะโอเค ผมพร้อมช่วยคุณครับนี่ข้อสองนะไปต่อข้อสามเลยข้อสามคือคุณต้องไม่เคยถูกยกเลิกสิทธิ์เบี้ยผู้สูงอายุ ข้อนี้อาจจะมองดูว่าเฮ้ยมันมีเรื่องนี้ด้วยเหรอ มีด้วยเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่า มีการยกเลิกสิทธิ์เบี้ยผู้สูงอายุ จริงๆนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมีการยกเลิกแต่ว่ามันไม่ได้ยกเลิกโดยตั้งใจนะครับรัฐเขาไม่ได้ยกเลิกคุณแต่คุณเนี่ยบางทีไปแจ้งยกเลิกเองหรือ ด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับตามที่ผมได้เคยอธิบายเอาไว้ครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในกลุ่มเหล่านั้นก็จะทำให้คุณโดนยกเลิก สิทธิ์ได้เมื่อโดนยกเลิกสิทธิ์เบี้ยผู้สูงอายุคุณจะไม่ได้เบี้ยผู้สูงอายุอีกต่อไปนะครับนี่ข้อสาม ข้อสี่ครับเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนในเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยคุณได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุมาก่อน คุณก็จะ ทำให้คุณมีผลได้เงินต่อเนื่องในเดือนนี้นะครับเว้นแต่ว่าคุณเพิ่งอายุหกสิบปีเต็ม ในเดือนนี้ของกรกฎาคมพอดีเช่นนะคุณอาจจะเกิดวัน อายุหกสิบปี ในช่วงวันที่ห้ากรกฎาคมสมมุติหนึ่งกรกฎาคม ก็จะได้ในเดือนนี้เป็นเดือนแรกเลย เพราะว่ารัฐมีการบอกอยู่นะครับว่าจะได้เป็นเดือนแรกเมื่ออายุครบพอดีกรณีที่คุณลงทะเบียนล่วงหน้าตั้งแต่ห้าสิบเก้าปีนะครับ หรือลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับอ่าจะเป็นตามนี้ อ่ะตรงนี้เนี่ยก็อยากจะฟังทุกท่านนะเพราะว่า อันนี้คือข้อมูลที่รัฐบอกมานะผมอยากจะฟังจากประชาชนพวกคุณทุกคน ที่รับเงินตรงนี้อยู่ คุณเนี่ยเมื่ออายุหกสิบปีคุณได้เงินเดือนนั้นเลยหรือเปล่าพิมพ์บอกมาหน่อยนะถ้าหากว่าคุณเป็นอยู่ในเกณฑ์นี้นะผมอยากจะฟังจากคุณนะครับอยากจะฟังคอมเมนต์จากเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะครับเพราะว่าคุณเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นสิ่งที่คุณคอมเมนต์มาเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อ เพื่อนๆพี่ๆท่านอื่น นะครับมันเป็นการสร้างกุศลอย่างหนึ่งนะเยี่ยมมากๆนี่ข้อที่สี่ครับเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนหรือได้เงินครั้งแรกในเดือนนี้ ข้อที่ห้าครับคือบัญชีธนาคารที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยคุณต้องจำให้ได้บัญชีนั้นคือบัญชีไหน เพราะว่าตอนที่บัญชีนั้นเนี่ยมันจะมีผลครับตอนคุณไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ เพราะว่าบัญชีนั้นคุณจะต้องเปิดใช้งานในปัจจุบัน และมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอด ทำให้เงินสามารถเข้าได้ บัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้ในฐานะตอนลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุยังคงเปิดใช้งานในปัจจุบันและมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอด ทำให้เงินเนี่ยสามารถเข้าได้นะครับข้อนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆหากบัญชีคุณเนี่ย มีการปิดใช้งาน ไปนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเปิดใช้งานกลับมาเป็นปกติไม่ว่าจะบัญชีโดนอายัดมาโดนอะไรก็แล้วแต่มาณเวลานี้คุณต้องเช็คครับว่าบัญชีมันเปิดใช้งานและรับเงินได้หรือเปล่า ถ้ารับเงินยังไม่ได้ครับนี่แหละครับคือโอกาสที่คุณจะต้องจัดการ ทำให้มันรับเงินได้นั่นเองนะครับโอเค สำคัญนะอันนี้ก็คือข้อที่ห้าครับ นะ ก็เช็คบัญชีให้ดีให้เปิดใช้งานเพื่อพร้อมรับเงิน ในวันที่ 9 กรกฎาคมข้อที่หกครับ คนที่ได้จะต้องมีอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้น อันนี้เป็นเงื่อนไขนะครับของคนที่อยากได้ หนึ่งพัน บาทเพราะว่าคนที่มาดูคลิปนี้ก็คือคนที่อยากได้ หนึ่งพัน บาท ดังนั้นการที่คุณอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปหมายความว่าเป็นคนที่คุณเนี่ยจะได้ หนึ่งพัน บาท เพราะจำนวนเงินที่ได้ครับจะได้ตามอายุได้ตามขั้นบันได รัฐจะให้ตามอายุแบบนี้เลยยกตัวอย่างครับสำหรับคนที่จะได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทก็คือ เริ่มด้วยครับเบี้ยผู้สูงอายุที่ผมบอกหกสิบปีคือคุณจะได้เงินแล้ว แต่จะได้เงิน หกร้อย หกสิบ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดร้อย แปดสิบ แปดสิบเก้า แปดร้อย เก้าสิบปีขึ้นไป ได้ หนึ่งพัน บาท ดังนั้นหากคุณจะได้ หนึ่งพัน บาทคุณจะต้องเก้าสิบปี ขึ้นไป นะครับนี่คือสิ่งสำคัญเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้น ถึงจะได้ หนึ่งพัน บาท นะโอเค ดังนั้น ก็ดูอายุถ้าเกิดว่าคุณมีผู้สูงอายุหรือคนมีคนที่คุณดูแลเขาอยู่เนี่ยเขาอายุเก้าสิบปีขึ้นไปครับตัวครอบครัวของคุณเนี่ยหรือผู้สูงอายุท่านนั้นก็จะได้ หนึ่งพัน บาท นะครับโอเค ก็ตัวอย่างครับก็จะเป็นไปตามนี้เลยเช่นอายุหกสิบปีเนี่ยได้หกร้อยบาทหกสิบแปดปีหกร้อย เจ็ดสิบปีเจ็ดร้อย เจ็ดสิบเจ็ดปีเจ็ดร้อยอายุไม่ถึงแปดสิบ เจ็ดสิบเก้าได้เจ็ดร้อย แปดสิบปีได้แปดร้อย แปดสิบสี่ปีแปดร้อย อายุไม่ถึงเก้าสิบ แปดสิบเก้าได้แปดร้อย เก้าสิบปี หนึ่งพัน เก้าสิบห้าปี หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสามปี หนึ่งพัน นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดนะครับคือผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยต้องยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน เท่านั้นนะครับหากว่าไม่มีชีวิตอยู่แล้วหรือมีการเสียชีวิตไปเนี่ยจะไม่ได้ หรือเสียชีวิตคือเสียชีวิตในเดือนสมมติในเดือนกรกฎาคมแล้วคุณมาดูคลิปนี้นะครับ ช่วงระหว่างก่อนที่ได้เงินเนี่ยก็จะได้ในเดือนกรกฎาคมในอายุที่เสียชีวิต เช่นอายุเสียชีวิตที่หนึ่งร้อยก็จะได้ หนึ่งพัน บาทในเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนสุดท้ายเท่านั้นเอง นะโอเค สำคัญมากๆครับนี่คือข้อที่เจ็ดครับผู้รับเบี้ยผู้สูงอายุยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน โอเค หากคุณมีเจ็ดตามข้อในคลิปนี้คือผ่านทุกข้อ ตามที่ผมได้สัญญาไว้ครับ คุณจะได้รับเงิน ในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด จำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทอย่างแน่นอน แล้ว อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิป ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้สูงอายุ และคุณอยู่ในเมืองไทย คุณมีโอกาสจะได้ทั้งหมดมี สิบสาม อันนี้คือ หนึ่งใน สิบสาม นะครับ ที่ผมเอามาเล่า หนึ่งใน สิบสาม สวัสดิการในปัจจุบัน ก็อยากให้คุณไปดูคลิปนั้นต่อ เพราะว่าคุณจะได้รู้ครับว่ามีสวัสดิการไหนที่คุณยังไม่ได้เข้าร่วม และรับ หรือมีสวัสดิการไหนบ้างที่คุณสามารถรับได้อีกในอนาคต นั้นไปดูคลิปนั้นสำคัญมากๆ แนะนำให้ไปดูด่วนเลยครับ โอเค นี่คือข้อมูลสำคัญครับ ล่าสุดเลยที่มาฝากทุกท่าน สงสัยส่วนไหนต้องการข้อมูลอะไรพิมพ์มาบอกกันได้ อยากจะรู้วิธีการลงทะเบียนผู้สูงอายุ เงินเบี้ยผู้สูงอายุ ลงทะเบียนได้ยังไง พิมพ์บอกมาใต้คอมเมนต์ผมจะได้ส่งไปให้